เป็นยังไงปู่มัน
บ่ฮู้เด้อนี่ก็ได้
อ่า มันมันเป็นยังไงมัน
สิให้กลับวันใดเท่านั้นล่ะ
อ่ารถป้ายรถเบนซ์นี่
อืม เออเรามาให้ปริศนาอีหลีนะว่างวดนี้มาให้ปริศนาอีหลี
อ่า
อืม
อืม
อันให้โปคือยัง หก แปดห้ามันก็มันก็ใครเนาะ
อ่ะ
ครับ
อันนี้มาขี่เบนขึ้นภูพร้อมนี่แหมป้ายแดงพร้อมนี่แหม
ป้ายแดงตัวไหน
มันก็มานี่แดงพร้อมแม่เห็น
แดงจึ้งครึ่งเลยบ่ปู
เออ หลังเลขออกหลังเลขออกสามสี่มือได้ได้ตัวนี้
ตัวไหนครับปู
ซ้ำซ้ำซ้ำงวดละเนี่ย
ตัวไหนครับ
สี่ห้าสามกับศูนย์หกสามนี่
โอ
โอ้ได้มาพร้
้
เออเออ
อมกันเลย
บ่บ่ทันได้ซื้อซิมโทรศัพท์ซ้ำนี่
บ่
ครับผม
เออ
โอ้
ถือคักๆเนาะปูเนาะ ตาซ้ายขยิบบ่ปู
โอ้ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ตีสี่
เออ
อาการแบบนี้คือจะถือเลขใช่ไหมปู
เออ
ห่วยมันก็สิบ่ได้กินลาบกินก้อยคือฝันบ่
โอ
โอ้โห้
คักแต่ละ
เนี่ย
เออ
เนาะปูเนาะ
ถึกเอิกไล่ถึงหมักผลไม้โอ้ยบ่มีหม้องสิจอดรถแม่
เออ
<laughs>
เตรียมกระสอบได้ไหมปู่งวดนี้
เมียขึ้น ฮะ
เตรียมไว้ไว้ไหมกระสอบ
ตื่นตื่นขึ้นมาห่วยฝันดูฝันกินปานนี้ตัวเนี่ยว่าซั่นดอก
อืม
โอ้
เอาไว้
เตรียมเตรียมกระสอบเลยเหรอครับปู
เอาบ่ปริศนากระสอบไปเฮ็ดหยังเนี่ย
ฮะ
เออ
กระสอบไปเฮ็ดหยังเนี่ย
ไว้ใส่เงินบ่
บ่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 ว่ามันสิใส่ปู่แพกลางน้ำนี่ตกใจเบิด
ว่าแล้วเอาไว้ใส่เงินแล้วปู่ เตรียมกระสอบไว้ใส่เงินแล้วงวดนี้นี่
เออ โอ้ยอย่า อย่าเฮ็ดกันอย่าว่ากันโทษจังไดก็ได้เนาะเออ
อ่า
กองสลากก็ตั้งอยู่กรุงเทพพุ่นเด้อ เอฟ ซี
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ให้เป็นแนวทาง
เออ ขา ขา ขาก็สิตายบ่ขาก็สิตายอยู่ดีๆล่ะบ่อยู่ค้ำฟ้าดอกฮอดร้อยปีดอกค่อยไปก็ได้
เออ เออ โอ้
เออ
นึกว่าจะ
บ่ว่าโยมมาพระเออ
ให้เตรียมกระสอบไว้ใส่เงิน
หากินซ้ำตายไปเนี่ยไผก็ได้เออหากินซ้ำตายบ่ว่าฆราวาสบ่ว่าญาติโยมบ่ว่าพระ
อืม อันนี้ ท้ายสุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมปู่นี่
สงฆ์องค์เณร เออเออคิดว่าแต่ว่ามื้อฝันเมื่อคืนนี่โอ้มามาศูนย์ครั้งนี้แล้ว
มีอีกไหม หือ
ศูนย์แบบไหนศูนย์แบบไหนปู
ให้ ให้เฟ่งเฟ่งเฟ่งมาเลยแย่ๆให้บอกความเราให้เถอะ
บ่
เออ
อืม
เอาศูนย์แห้งศูนย์คัก
เออ ให้ครั้งอีหลีศูนย์พร้อมปูฤาษีตาไฟ
ไผศูนย์ปู มาจากไหนครับ
บน บนภูปู่แพกลางน้ำดอกศูนย์น่ะ
ครับ
มาแต่ภูเขาคุ้ย
โอ
โอ
แต่ว่ามันขึ้นหั
้
้
วมาแต่ว่าขึ้นมันชีเบี้ยนใต้แดงยิ้มปุ้ย
แต่ว่าเมื่อคืนเหาะมา
โอ้ยหัวมาแต่ว่า ศูนย์หายเลยมาสีหนาดาพร้อมบัดนี้ไปเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดกูกลับมาใหม่แล้วว่ะ
โอ้ เอา ยังบ่แล้วตัวนี้
บ่แล้ว
ฮะ
เราบ่แล้ววันที่สามสิบเอ็ดกูสิกลับมาใหม่แล้วว่ะ
โอ้สามสิบเอ็ด
เออแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิบอกมาตอนไหน
เอา
เอ้าบ่แม่นแล้วว่าสามสิบเอ็ดนี่
สิเนี่ยสิยามมื้อเช้าสิยามมื้อแลงถึงกลางคืนสามสิบเอ็ดบ่รู้ อืม
โอ
บอกแต่ว่าสามสิบเอ็ดกูสิกลับมาใหม่สีหน้าด่าพร้อม
้ โอ
ด่าคักๆแล้วบัดสิไปสี
้
ไม่ใช่จะออกสามสิบเอ็ดอีกบ่ปู
หน้า
เออ
เอาจะไปตีเส้นเล็กตัวทิพย์ตัวแดนก็สิโอ้ยมันก็สิชนะกระเป๋าโยม เอฟ ซี สิเนาะ
โอ
โอ้ปริศนาเนาะ
้
เออ
เอา ยังบ่แล้วเลยพี่น้องเนาะ
เออต้องรอสามสิบเอ็ดอีกใช่
เออ
สามสิบเอ็ดอีก
ไหมปู่
ต้องวันนี้เรามาให้หลายให้แล้วศูนย์อีหยังของเราก็บ่ฮู้เด้อศูนย์คักศูนย์ในอีหลี
เออ โอ้
เออให้พร้อม
เอา
ด่าซาสูตาไส้
ศูนย์คักศูนย์แน่
เออ
ไปเบิดนี่ล่ะเบิดวัดนี่ล่ะโลดา
โอ้โทษ
เอออย่าอย่าให้เว้าความเราให้เราด่าเถอะ
อืม
อ่ะ
มันสิมันสิน่าเกลียด
อ
ว่าครับผืม
เออ จำเราอยู่ฝันนั่นน่ะฝันเราให้เราด่าหั่นน่ะเราว่าให้น่ะหลายเรื่องเลย
ม อืม อื
อืม
ม
อืม
โอ้โทษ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 
ปาด ก็คือว่ายังไม่การันตีเนาะปู่เนาะต้องสามสิบเอ็ดเนาะปู่เนาะ
ชัวร์
ก็ซ้ำการันตีเราก็ว่าได้บ่การันตีก็ว่าบ่ได้เด้อ
ฮะ
เออเพราะว่างวดนี้เราให้มาปริศนาหลายซะเหลือเกิน
ครับผม
หรือว่าเราเครียดเราขม
อ่ะ
คือฝันแต่หากบ่บ่อธิบายความฝันให้ฟังหรอกมันน่าเกลียด
โอ
อืม
้
เออ
ฝันบ่เป็นตาเล่าเรื่องเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นแม่นมันออกอากาศพร้อมทั่วประเทศทั่วโลกพร้อมเดี๋ยวนี้
รู้ อ่า รู้แต่ว่าตัวแดงจึงครึ่ง
เออ เออ
โอ
ถ้ามันนางไทยก็ส้รพงษ์สมบัติพุ่นละดังอยู่นี่
บาดดัง
เออ
เออ
ขนาดนั้นเลยบ่ปู่
ถ้ามันนั่งกินก็สีเศร้าเสียนพุ่นแล้ว
โอ้
โอ้
เออเออ
คักแต่แล้วเนาะ
สีเศร้าเสียนพุ่นละก็บีเลยเทียมทันพุ่นแล้วเออ
เออเอานะ เออ
เออ
จังไดก็ถึกนะปู่เนาะ
ก็สิไปตั้งท่านตัว
เออ
ขอให้โชคให้หมานทุกคนล่ะ เอฟ ซีก็ได้
โอ
แล้วหนึ่
้
ยูทูบเบอร์ก็ได้
งห้ากับแปดสองนี่มาจากไหนครับปู่
อ่ะ
มันมาจากไหนครับที่มาเนี่ย
มันมากันจังซี่เบิดเลยนี่
หึ
โอ้ มาเป็นชุดเลย
เห็นจังซี่เลยจำได้จังซี่เลยเถอะไป
บ้า
เออมาจังซี่เลย
อื
อืมยังคือว่าจังว่าคือมาให้พวกได้พวกแท้คือมาจังซี่จนได้ว่าผู้ใด
ม อืม
บัดนี้จักมันเจ๋งผู้ใดระบาดนี่
ว่ามันมันอันสิว่าอัน
เออ สามหนึ่งอีกแล้วปู่
ก็โอ้เก้าสองสามมึงทะเบียนก็ได้
เอาอีกแล้ว
เออ
เฮ้ยเนาะ
วันที่สามสิบเอ็ด
อืม
โอ
จะมาอีกครั้งห้นึงนี่
อืม
ว่าแม่นล่ะบ่ปู
ยังว่า
เออ
บ่บ่ทีมย่ำทีมทีมงานยุ่มอุปอบ่นี่
ฮะ อ
ครับผม
โอ้ก็ว่าซั่นเนี่ย
ืม
ครับ
เออ
ไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่ใช่ของผม
เออ เอาปูเอาเอา
เอาเอาเอาดูดูครับ
เอาเอาพี่น้อง ของแท้บ่บ่อยู่เอ่อของอยู่ไสกับของแท้คือเก่า
เออ เออ
เด้อพี่น้องเด้อ
บ่แต่เห็นประคำกับมือไล่
โอ
โอ้
ๆแต่ว่าก็บ่ไล่ผู้เดียวหรอกว่าหลา
้ อืม
ยหลายซุมื้อหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะไปใส่ไซให้ไหมครับผมไปมัดใส่ไซให้เป็นเอกลักษณ์ไหมครับ
อืม อ่า
มัดแล้วเจ้าของมันจอมาซาโพด
ไม่พวกพวกผมเพิ่งมาแม้กับพี่มหาเฮงเพิ่งมาเนี่ย
อ่า ยัง ยัง
ว่า
นะ
ยังไม่ได้เลย
เอาคือไพ่ไปไกลเถอะบัดนี้พุ่นแล้วได้ลุยน้ำไปพุ่นแล้วบาดนี่
เดี๋ยวจะหาว่าของปลอม
เออ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าของปลอมได้ปู่
อีกดิ เออ
เออ
โอ
แม่นว่าล่ะ
้
อ่ามื้อเช้าก็ไปสุดนึงแล้วก็สิลุยน้ำไปไหมซั่น
เออเอาชุดใหม่นะปู่เนาะ
เออ โอ้
ลุยน้ำ
ไปไป
โท
ไปไหมก็ได้ซั่นน่ะ
ไปไป เออ
เออ
ท่านนะปู่
ไก่ก็หมดเด้อ
เอาแต่ว่าเอฟ
ไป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 
ซี ว่าของปลอมอีกแหละของแท้ก็อยู่เอ่ออยู่ข้องเขา
เออเดี๋ยว เอฟซี จะว่าของปลอมได้ปู่
ไปไป
วะ
อืม
เปิดหน้าเบิ่งทางกันเด้อ
นะเอาไปไปปู่
มันสิลงน้ำเออ
พี่น้องไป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 ครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
ของแท้ของแท้อ่า
แล้วเราจะไปกันยังไงครับทีนี้ เอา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 
เออ
หลุดแล้ว
ลงล่างแล้วบ่ปู
บ่บ่ลง
นี่
ลงแต่ท่านหนึ่งหากับแปดสองนี่ล่ะลงล่าง
โอ้ที่ เอาคลิปไปไกลเถอะเนาะบาทนี่
ไปทางไหนปู่
นั่นนี่ล่ะ
อืม
อืม
ไปเดินเลย
บ่อันนั่นมันแห้งมาอยู่นี่น้ำมันฮ้อน
ไปพี่ ลึกเลยนี่
มามาฮ้อนนี่เขาเห็นอยู่นี่
โอ้โหพี่น้อง
ไปไปไป
เบิ่งดู
โอ้ยโอ้ย
พายุปีกมาบ่ปูนี่
เฮ้อ ปู
โอ้ย โอ้ อาพายุหมุนมาพี่น้อง ปะโทปะโท
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
ไปแล้ว โอ้ ปะโทปะโทพี่น้องเอ้ย
ก็เปิดบ่ได้หนามันอยู่ตรงแพ
อืม
ครับ
อ่าพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้เขาจะต้องเรียกว่าของแท้เนาะ
ของแท้แล้วถ้าไม่ห้อยอยู่ตรงนี้
<laughs>
เดี๋ยว เอฟ ซี เข้าใจผิด
เออ
อืม อืม อ่าพี่น้องเนาะอันนี้คือ
เดี๋ยวหา
จุดที่
หาของแท้มันก่อน
ปู่ให้มา
หืม
ของแท้อยู่ตรงนี้โลโก้นำ
โอ้
โลโก้
โอ้
นอน <laughs>
ของแท้ต้องมีโลโก้
ปูหันมาเนี่ยปู
เอาตีทั้งไหนล่ะ
มันมองไม่เห็นเลขครับ
เออ
โอ้หันพี่บ่
ครับ
เดี๋ยวเปิดบนทางก่อน
โอ้ย
เอาอย่าตกน้ำเด้อปูเด้อ
เออ
โอ้
ของแท้ต้องมีข้องเงินและแพทองบ่ท่องได้ผ่าเลี้ยงแอบไปเลี้ยงเออเฮออยู่
โอ
เออ้
เออ
เอา
ซุ่มเอาเด้อซุ่มแซว
นี่นะครับผมของแท้นะครับ
อ่า
ของแท้ป่ะปู
ของแท้
ตัวไหนครับของแท้เนี่ย
ว้ย เราให้สามหางคุณไหม เออ
ปูมักตัวไหนครับของปูนะ
อ่า
มักเบิด
มักเบิดซุโต
<laughs>
ทิมบ่ได้
หลัง หลังแปดหกขาออก สามขึ้นต่อมาก็มันได้เนี่ยซ้ำทับงวดละ
อ
ครับ
อืมืแต่หังอุบแล้วอุบอีกอุบแล้วอุบอีกอยู่
ม
เอากระสอบใส่เลยป่ะปู
อ่านสอบใส่ยังนี่
ใส่เงิน
เออไม่
เออ
ว่าท่านเอาละว่าถ้าเต็มของนี่ก็พอดอก
บ้าโอ้
เออ เต็มของเงินนี่ก็พอใจดอก
เออ
ไม่เอากระสอบเป็นปะ
บ่บ่เอากระสอบ
เออ
ย่านป่ะปู
เอาของนี่ละก็พอใจไง ย่านกระสอบนี่
ย่านกระสอบ
เออ
พิจารณาไว้กระสอบ
เออ
โอ้ย
โอ้แล้วว่าสิ บอก เอฟ ซี เตรียมสอบปุ๋ยสอบปานไว้จะใส่เงินแล้วซะดอก
เอ
เออ
อืม
อย่านกระสอบอีกยกปูนี่ แคปไว้ครับผม
อ้าวพี่น้อง
แบ่งพันเต็มของเงินนี่ก็พอใจนะ
อ
อืม
เออื
ม
บ่ต้องกระสอบหรอกกันหาโป้ให้อีหลีแหละปูเราอันนี้จะว่ามันมันขึ้นศูนย์คักศูนย์แน่มันขึ้นนี่
ศูนย์ครับศูนย์แน่
โอ้ยมาให้มาสีหน้าด้าพร้อม
แสดงว่าอ่าติดศูนย์เนาะปูเนาะ
จากเด้อนี่บ่ฮู้นำ
ติดศูนย์ไว้แล้วศูนย์แห้งเนาะ ศูนย์ก็ต้องมาแรงตัว
ปฏิไปนี่จาก สี่หน้าพร้อมเลยมันมันที่สามสิบเอ็ดกูสิกลับมาใหม่ซั่น
โอ
เอา
้
เออ
สามสิบเอ็ดกลับมาใหม่
เออ
เออ แล้วสิมาเช้ามาแลงมาเที่ยงมาค่ำมื้อสิมากลางคืนก็บ่จัก
เออ
คือสามสิบเอ็ดนี่จะมาวงกลมให้เหรอครับปู่
บ่บ่รู้นี่แล้วว่าเดี๋ยวสิกลับมาอีกเท่านึง
อื
มื้อนี้เราก็
ม
มาเราเป่าสะเคยังบ่จบเลยได้สอกท้องไว้
อ่า
ครับ
อ
อืมื
อ่า ต้องรอวันที่สามสิบเอ็ดอีกเนาะ
ม
บัดนี้มายืนอยู่นี่จักเรามายามหึงบ่ฮู้เมียชิงเมียโตเลย
อ่า
ครับ
ถามมันยูทูบเบอร์ก็บ่มีผู้ใดบอกว่าเรามาให้อิหยังเรามาหยังบ่มีผู้บอกเลย
อืม
อืม